ครับ ระดับเชฟของเรา ครูตั๊กหมักหมู
ใช้มือนะคะ เพราะว่าคุณตั๊กล้างมือสะอาดแล้ว
เมื่อกี้ลงไปว่ายน้ำรอบนึงแล้วใช่ไหม แล้วสวนอิงธาร รีสอร์ท นี่ครับ ถึงที่พักยังไกลไหมขนของ
นี่
อ๋อนี่
เอาอันไหน
นี่ฮะ
เดี๋ยวไปดูก่อนลุงตู่
เดินไปดูครูตั๊ก
ผมยังไม่ได้เสริมให้โดโด้ไว้
เข้าไปดูก่อนว่านอนได้ไหม
ครับ ริมน้ำอันนี้จะเป็นริมน้ำอีก ติดน้ำมากกว่านิดนึงแต่ว่า อันนี้มันก็ประมาณ15 เมตรอันนู้น5 เมตรครับ
อ๋อสองหลังนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสองหลัง
อ๋อแล้วมีเวทีอะไรด้วย
ตอนที่ไปร้องเพลง
อ๋อนี่ไว้ ที่นั่งเวลามีสมมุติลูกค้าเขาเหมาเขาจะ
อ๋อ
เอาดนตรีอะไรก็
อ๋อ อ๋อ
จัดงานเลี้ยงอะไรอยู่ในรั้วนี้อย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ไม่ได้หมายความมีใครมาเล่นอะไรตรงนี้ดนตรีอะไรครับ
อ๋อไม่มีครับก็คือสองหลังเนี้ยมันมีรั้วกั้นอยู่ก็จะเป็นส่วนตัวไม่มีใครมายุ่งอยู่แล้วครับเป็น
อ๋อ
private เลยครับตรงนี้ฮะ
อ๋อครับ
อาจจะกางเต็นท์ในนี้เราก็คิดคนละ150 บาทส่วนเกินมา
เดี๋ยวอาจจะมีเพื่อนตามมาอีกสองคน
ครับ
เขาอาจจะกางเต็นท์ตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับเพราะว่าในนี้ไม่มีใครมายุ่งอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
กั้นอยู่
Private zone
อ่า
ทีนี้ก็เหลือว่า
เฮ้ยแต่ตรงนู้นติดน้ำด้วยนะเธอ
อาจารย์ดูก่อนว่า โดจะนอนได้ไหม
ผมเพิ่งทำใหม่
หรือต้องเอา
ครับ
เปิดไป2
เสริม
เดือนเองครับ แต่ว่ามันจะอยู่เปิดมาถึงน้ำเลยอยู่ประมาณเนี้ยประมาณ หน้าน้ำเลยเนี่ย อันนี้ประมาณ
มารีวิว ที่พักกันครับ
เราเอาห้องนี้
ตอนนี้แต่ว่าจะต้องเสริมให้โดโด้ไหม เสริมให้โดโด้ไหม นี่
หืม
นี้อาจจะ
แล้วแต่เธอเอาที่เรา
แล้วตรงนี้ก็เป็น ห้องน้ำ ห้องน้ำ นี่ครับ มีห้องน้ำอยู่ในตัวครับ นี่ เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม
จะบอกว่ามีห้องน้ำในตัว
นี่ไง ก็นี่ไงก็ไม่มีใครมาใช้นี่เต็นท์อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่มาก มีตู้เย็นให้ด้วย มีตู้เย็นให้นี่แอร์ นี่ครับ กว้างกว่า เมื่อรอบที่แล้วฮะโอเคครับ สบายสบาย คุณตู่มันใหญ่กว่าที่ผมไปนอนที่ป่าละอูอีกเต็นท์เนี่ย ใหญ่กว่า
ปิดนั้นด้วยนะ
ประมาณเท่านึง
ลุงตู่จะเนี่ยลอยอย่างเงี้ยไป
บรรยากาศครับ อันนี้เดี๋ยวคุณตู่อยู่ตรงนี้
ต่อก็ได้แล้ว
แล้วก็เนี่ยฮะตรงนี้เราเหมาอันนี้ก็เป็นบริเวณของเรา
แล้วไปลงที่ไหนอ่ะ
แล้วพอไปลงเสร็จแล้วเดี๋ยวรถก็กลับมาส่งไปไกลเหมือนกันนะประมาณชั่วโมง
มีบริการล่องแก่งด้วย
ไม่เป็นอันตรายเหรอ
โอ้
แต่น้ำมันไหลแรง
น้ำก็ไหล
นี่ไง
งั้นเรา
มียานตรงนี้ให้ลงได้ลุง มันก็เล่นได้
นี่ไงตรงนี้ก็ได้ไง
แต่ถ้าหลุดแล้วไปเลยเด้อมันต้องใส่เสื้อชูชีพ
เราเลือก location ก่อนเดี๋ยวเราจะ
แต่สนามหญ้า
นั่งทำอะไรทานสังสรรค์กันตรงไหนดี
แล้วอาจารย์มานั่งข้างล่างตรงนี้
มานั่งในซุ้มนี่ดีกว่า
ไปดูก่อนในซุ้มก่อน เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของเราหมด
เออ
ถ้าฝนตกใช่ไหม
ก็นั่งในซุ้มเนี่ย
โอเคนะ
เพราะว่าก็ริมน้ำ
อ๋อแล้วมันจะพอป่ะล่ะ
ไม่มันเล็กแต่ว่าเราก็แล้วแต่เราจะนั่งตรงไหนก็ได้ตรงนี้เรานั่งได้หมด
นี่ครับ <laughs> โดเล่นน้ำไหม เล่นไหม โดอยากเล่นน้ำไหม ว่ายน้ำเป็นป่ะ
ครับ
<laughs>
เมา
แตงโมอ่ะ
อาจารย์ปิยะว่าไงครับถ้ากรณีจะไปล่องแก่งอย่างนี้
<laughs> นู่นเห็นไหมเนี่ยเขาอุ้มลูกตัวเล็กอยู่นั่นน่ะ คุณยุ้ย ดูในแพดิมีตัวเล็กอยู่
อันตรายนะเขานั่ง
ฮะ มีเจ้าตัวเล็กอุ้มอยู่นั่นน่ะเขายังไปเลย
แต่เขาก็ทำพื้นที่ไปกว้างนะ
ใช่
กว้างแบบเหมาะกับการทำกิจ
น้ำใส น้ำใสมากเลยครับ โอ้เรือยางลำหนึ่งก็นั่งได้หลายคนเนาะ ตอนนี้บรรยากาศก็รู้สึกว่าร้อนอบอ้าวฮะเพื่อนๆอยากจะกระโดดลงไปเหมือนกันเนาะ ไม่ต้องล่องแก่งหรอกคุณตู มานั่งเล่นน้ำตรงเนี้ยไม่ลึกเนี่ยเป็นชายหาดเนี่ย ตรงเนี้ย ลอยน้ำใส่ชูชีพลอยน้ำไปก็ได้ ใส่ชูชีพลอยน้ำไป <laughs> นี่ลอยไปเฉยๆเลยเหรอเนี่ย <laughs> บรรยากาศดีครับ
เดี๋ยวโต๊ะวางประมาณ ยาวอย่าง แนวนี้นะครับ
ตัวอะไรให้เอาโต๊ะมาตั้ง จะได้ไม่ต้องเอาของเรามากางเนาะ
ครับถ้าเราจะขยับยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
ก็เอาแต่ เดี๋ยวโต๊ะมาตั้งแล้วก็เอาพวกกับข้าวมากองรวมกันก่อน แล้วก็ค่อยเอาเตามา โดขนของกันมาเหนื่อยมากครับกินน้ำ โดไปเติมน้ำแข็งไหม <laughs> ลังน้ำแข็งเขาสีสะท้อนแสงน่าดูนะ ไม่หายไปไหนแน่นอน
แก้วอาจารย์นะ
สีสว่างมากเนี่ยนี่แก้วผม เอายกมาจากรถ แก้วในห้องมีไหม
มี
แก้วในเต็นท์ไปเอามาก็ได้
หรือจะประเดิมก็ได้นะ
เอาเลยแกะเลยคุณตู่แกะเลย แต่อย่าลืมแล้วกัน
ไปแกะที่บ้านดีกว่าไหม
มันแกะที่บ้านเดี๋ยวลืม
เสียดาย
เหนื่อยขนของ <laughs> เดี๋ยวเราจะเริ่มทำเมนูกันฮะแม่ครัวลงมือได้เลยขนมาให้หมดแล้ว
อยากจะนั่งเล่นป๊าด ล้างจานล้างจานได้นะ เพิ่งนึกถึงคน
ตักทำส้มตำ
มาเที่ยวก็ต้องได้พักผ่อนบ้างไม่ใช่มาเที่ยวเอาแต่
เห็นไหม
ทำทำทำ
คุณตู่ไปใช้อะไรคุณยุ้ย
เรื่อง
บ่นไว้ก่อนอาจารย์กลัวเขาใช้หนู
ล้างจานครับล้างจาน
ยุ้ยโทษทีนะ
จะจัดเวรใช่ไหม
เขาไม่ใช้หนูล้างจานหนูไม่ล้าง
อันนี้ไม่ต้องยังไม่หั่นยุ้ยให้หั่น
ไม่หนูไม่
อ้าว
อ่า
กูตักเมนูอะไรเนี่ย
คือตักจะตำส้มตำ
ขาดไม่ได้ครับ
ขาดไม่ได้คือส้มตำ
แล้วคุณตู่เอาปลาร้าอะไรมาให้ครูตั๊ก
สิริพรครับ
<laughs> หมอลำซะด้วย
หมอลำซะด้วย
ปลาร้าสิริพร
สิริพรอำไพ
ขาดไม่ได้ครับไปไหน ก็ต้องมีส้มตำ
หมูหั่นยังไงอะคะ อุ้ยหั่นหมูก่อนค่อยหั่น
เดี๋ยวคุณตั๊กหมัก
แล้วเดี๋ยวเราจะมีการหมักหมูสูตรเชฟโดง
หั่นเนาะ นี่หั่นก็เสร็จแล้วใช่ป่ะคะ
ไม่สูตรคุณตั๊กเหรอ
แล้วแต่
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะคะ
ไม่สูตรคุณตั๊กเหรอ อาจารย์เบียร์เข้าใจยัง
คุณยุ้ยปล่อยเขาแล้วแต่เดี๋ยวเนื้อเราคุณยุ้ยหั่นเป็นแบบสเต็กนะผมมาหมักนะแบบของเราที่เราทำวันนั้นน่ะ
ทำสเต็กใช่ไหมคะ
ที่จี่แบบวันนั้นน่ะ หั่นไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาหมักพร้อมกัน
จำไม่ได้
เพราะคนอื่นเขาไม่กินเหลือเราสองคนนี่แหละ
หนูก็
เชฟโด่งไม่กิน
เอ๊ะเชฟโด่งเขากินเนื้อไหมท่านกินเนื้อไหมกินเนื้อไหม
มื้อเย็นหนูไม่ค่อยทานเนื้อแล้วค่ะอาจารย์หนูจะทานแต่ผักซะมากกว่า
โอเค เดี๋ยวหั่นไว้ให้ผมแล้วกันเดี๋ยวผมมาหมัก
ได้ อันนี้หมูหั่นแบบไหนคะ
อันนี้หั่นแบบ ก็เป็นท่อนอย่างเงี้ย ที่จะเอาไปย่าง
อ๋อ
ครูตั๊กว่าไงเอาถามเชฟตั๊ก
ไอ
เอาไปย่าง
เอาไปย่างก็ไม่ต้องหั่นยุ้ยคือแบบหมายถึงว่าเอาแค่ครึ่งเดียวพอ
อันนี้ค่ะเนี่ย อย่างนี้ใช่ไหมคะโอเค
แบบนั้นแหละเดี๋ยวหมัก
เดี๋ยวไปหมักหรือตักหมักให้
นี่ครับ ยังมี อีก มาต้อนรับ เชฟโดงจำได้ไหมครับเพื่อนๆห่างหายไปนานแอบโดดลงน้ำไปแล้วดิ ร้อนจัด
แก่ขึ้นมาเนี่ย
ฮะโชว์หุ่น เดี๋ยวอย่าลืมนะแต่ท่านทานเนื้อ
เหนื่อยแล้วนะ
เดี๋ยววานหมักให้ผมหน่อย
ได้ครับได้ครับ
ซื้อมาโลกว่า
ได้ครับผม
เนื้อสัน ทำอะไรดีจี
ได้ครับย่าง
ย่างจีแล้วก็มีผักมีอะไร
ได้
เอาหั่นกินนะเดี๋ยว ซื้อมาให้ละเดี๋ยววานท่านหมักหน่อยผมสบายแล้วผมต้องทำอะไรแล้ว <laughs> นี่ครับ แล้วเรายังมีอีกสองสาว ยังมีสองสาวนั่งชม บรรยากาศ ตอนนี้ก็ใกล้จะแดดร่มลมตกแล้วครับ ใกล้แดดร่มลมตกแล้วฝั่งนู้นเขาเปิดเพลงมาเดี๋ยวผมพูดกลบเสียงเพลงก่อนให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศของ สายน้ำไหล เชี่ยว นี่ครับ ระดับเชฟของเรา ครูตั๊กหมักหมู
ใช้มือนะคะ เพราะว่าคุณตั๊กล้างมือสะอาดแล้ว
เมื่อกี้ลงไปว่ายน้ำรอบนึงแล้วใช่ไหม
ลงไปว่ายน้ำแล้วรอบหนึ่ง
อันนี้เมนูหมูนะฮะเรามีเชฟหมู ส่วนคนข้างหลังนะเสื้อผ้าไม่ใส่เนี่ยก็คือชุดของเชฟของเขาที่เขาจะต้องมาหมักเนื้อ
นี่แหละค่ะคือเชฟตัวจริง
เชฟตัวจริงไม่ต้องอาศัยชุด
ประมาณนี้นะแล้วพี่ก็แล่นี้ออก
ใช่ใช่
เฮ้ยเออจริงคม
ไหมผมไหม
คมกว่า
มีดใคร
มีดลุง
มีดลุง
ยังไม่เคยใช้งานเลย
โบราณเขาว่า ถ้ามีดคมไม่กลัวเมีย ใช่ไหม
อันนู้นมันไม่คมยาอาจารย์
แต่เรามีออเดิร์ฟ จากตลาดแน่เลยเนี่ยเห็นขายอยู่
โอ้ยซื้อตีนมาด้วย
อันละไม่กี่บาทหรอก
ต้องเชียร์เนื้อ ใช่ไหม
ไข่ไข่สองใบ
เราแบ่งงานกันเลยฮะสายแร่
มีหมูกับตับ หนูแล่หนูจบไปนะอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวหนูเจืออีนี่ออกหน่อยนึงนะ
เอาเก็บไว้ดิ
จริงเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเอาเก็บไว้แบบทาให้น้ำมันมันออก
อ๋อ
เวลาจีหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เวลาพ่อหนูให้ทำนะหนูแกล้งหลอยออกตลอดอ่ะ
โอ้โหของแพง เวลาเขาเลือกเขาเลือกเอาที่ติดมานั่นน่ะ
ออยคลอดที่โรงพยาบาลอะไร
เออหนูก็หลอยออกหลอยออกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกหนูว่าจะคลอดตากสินเดี๋ยวดูก่อน
เหรอ
อันนี้ไปฝากไว้ที่ไหนคะ
เพื่อ มันเต็มเพราะว่าเขาทำตึกใหม่ไง
อืม
อืม
เตียงมันก็เลยลดเหลือน้อย
นี่ฮะ เรามีข่าวดีมาบอกเนี่ยน้องออยในคลิปก่อนหน้านี้สาวงามของเราขนาดนี้7
อ่า
เดือน
มีน้องแล้ว
ขนาดนี้7 เดือน
หายไป7 เดือน
หายไป7 เดือน
หายไป7 เดือนมีหลานแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยมีหลานแล้วเนี่ย
หายไป2 ปี
อ่า
ปี2 ปี
เจอกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นไหมมีหลาน
ตั้งแต่คลิปที่เห็นหนูคลิปสุดท้าย
อ่า
สุดท้ายอะไรสุดท้ายวันเกิด
<laughs> สุดท้ายวันเกิดเฮียบัญชัย
ที่สวน
ที่สวน
ใช่ป่ะ
กี่ปี
ที่สวนเนี่ยออยยังกินเหล้าอยู่เลย
อ๋อยังกินเหล้า
เออแล้วมีวันอื่นไหม
เหล้าที่ไหนน้ำเก๊กฮวย
เออแม
เชฟเล่
่
คุณก็ไปว่าเขา
า
ใส่ซอสญี่ปุ่นด้วยเหรอโจ๊ก
อันนี้คุณตั้งเอาอีกไหมอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
อันนี้ขอยืมจานหน่อย
เอาเลยเอาใส่ชิ้นเลย
มา
โทษนะคะคุณ
เดี๋ยวเชฟโด่งเขาจะมาหมัก
สภา
อันนี้จะกินเองหรือไง
มีนาเมษาพฤษภาด้วย
กินเอง มันไม่เข้ากับใบหน้าเลยนะคุณ ตกเย็นคุณยืนกินโจ๊กเนี่ย
หิวเหรอดอง
เชฟ
จบแล้วครับ
ผมตกเย็น
อ้าวนึกว่าจะทำให้
ทีแรกนึกว่าจะทำให้ภรรยา
ดี
ตำเลย
อ๋อตำเลยได้จ้า
แก้แห้งกันแก้แห้ง
เอาเปลี่ยนแม่ครัวใช่ไหม
อืม
อ้าว
<laughs> ไฟแรก
จากเหนือนี่ไม่ควรจากเชียงรายนะ
จะได้รสชาติแบบเหนือๆใช่ไหม
ได้ยิ้ม
จำได้เลย
เอาละครับส้ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณตั๊ก
ตำครกแรกเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว
อ่าโอเค
โดยเชฟน้องกิ๊ก มาเดี๋ยวมาดูครูตั๊กจะกินได้ไหม
ร้านเจนกอ่ะ
เชฟโด่งพร้อมหมัก
เทียบมาใหม่
ร้านเจนกอ่ะ
ย่างเนื้อ
นกส้มตำอ่ะ
มา
ถ้าโทรไปเบอร์พี่ไปนะ
หมักใส่ไหนอะกะละมังมีป่ะอันนี้ผู้ปกครองที่มีลูกมีหลานก็
ส้มตำผู้กันนรินทร์ใช่ไหม
ชี้แนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมีภาพ อนาจาร <laughs> ถอดเสื้อถอดผ้าหมักเนื้อฮะ แต่แปลกนะวันนี้อากาศอ้าวๆเนาะ เชฟโด่งนี่เนื้อโลนิดๆนะเนี่ย
ต้องดูถ้าหากมืดแล้วฟ้าแดงอะตกแน่
นี่หมูเราอันนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จี่กันไปย่างกันไปชิมกันไปฮะ ลืมเอาไอ้อะไรมีซอสหม่าล่า
ตักล้างด้วยอันนี้ไม่เอาอันนั้นออกเพราะว่าเก็บมา ก็เลยกลัวมัน ไม่สดก็เลยไม่เอาออก
เอาอะไรมั่งขาดอะไรหาน้ำปลาลงง่ายๆเนาะบ้านๆเนาะ เอาไว้ เที่ยวไปไม่กลับบ้านคลิปของผมนะเพื่อนๆเจอเชฟโด่งแล้วนัดแล้วเชฟโด่งเขาจะกลับบ้าน ที่ชายป่าลำปางใช่ไหม
ใช่ครับ
บ้านคุณอยู่ตรงไหนนะเถิน
อยู่เถินครับ
แต่บ้านคุณเห็นบอกว่า เลยจากสวนหลังบ้านไปติดป่าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะให้เชฟโด่งพาไปเที่ยวป่า
ก่อน เซเว่นมันเข้ามาส่งนะครั้ง
มันก็ไม่ไกลนะ
อืม เซเว่นเข้ามาส่ง
พริกไทยลงซีอิ๊วขาวน้ำปลาใส่ไปมีอะไรใส่เข้าไป นี่ถ้าเกิดไปบ้านคุณก็
เดี๋ยวก่อนก็ได้
จะมีพริกลาบเนาะ
ใช่ครับ
มี อะไรนะเพี้ย
เพี้ย
เฮ้ยอย่างนี้จุได้ไหมเนี่ย
มะนาวหนูนั่นนี่
ขยำเต็มไม้เต็มมือไปเลยไม่ต้องไปกลัว
เขียงเราอยู่ไหนวะ ยึดล้างเขียงอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวใครจะย่างก็ย่างก็ย่างเองกินเองเลยนะครับ
ที่โจงมือเป็นไรน่ะ
รถล้มครับ
อ๋อ
เนี่ยไปบ้านพี่ตูไอ้นี่มาตูวัดใหม่
เอารถกับข้าวมาแล้วนั่นไง
บ้านไหน
มีรถกับข้าวมา
มีแต่ผลไม้
อ๋อมีแต่ผลไม้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีผัก
แล้วผลไม้ก็ซื้อมาหมดแล้ว
ใส่น้ำปลา
ก่อนกินมันเนาะ
แค่นี้ครับ
เอางี้เนาะ
เดี๋ยวรอ
รอสักพัก
คลิปเอามันเนาะ
ของดีอยู่ที่น้ำจิ้มครับ
เดี๋ยวมาดูท่านทำน้ำจิ้ม เราเริ่มย่างแล้วครับ อุปกรณ์ครบครัน เอาเราย่างเนื้อก่อนแล้วหมูเขาไม่มีปัญหาเหรอเนี่ย
อ้าว
ฉันจะย่างในกระทะนี่ของฉันไม่เกี่ยว
อ๋อ
ย่างในกระทะดำอ่ะ
แล้วส้มตำ อันนี้ตำอะไรซั่ว ตำซั่วอันนี้ตำอะไรอ่ะปลาร้าแต่ปลาร้าทั้งสองอันนั่นแหละ
อ่า
ครับ
เนี่ยพี่
เนื้ออันนี้เนื้อฮะ อันนี้หมู หมักเรียบร้อย บรรยากาศ แดดล่มลมตกครับ
ตกหายไปไหนก็ไม่รู้ลมอ่ะ
<laughs> วันนี้อ้าวตั้งแต่เข้ามาอบอ้าวมากเลย
พี่เอาใส่โทษนะเอาใส่ตัวนี้ได้ไหมคะ เอาใส่
ได้หมดอ่ะ
เอาใส่
มีจานกระดาษเยอะแยะ
เอามาใส่เลยเดี๋ยวคุณป้าจะปรุงเลย
อันนี้ทำอะไรน้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว สุกแล้วสุกแล้วนี่ประมาณนี้แหละดีแล้ว กำลังดีใช่ไหมฮะนี่
ครับ ถ้าจะดีก็
เนื้อมันต้องประมาณนี้
น้อยกว่านี้หน่อย ยังไม่แดง
น้ำจิ้มได้ยัง
กินกลางวันอยู่เลยคุณตา
จิ้มได้แล้วครับครูชิมครับ
ครูตั๊ก ชิมครับ
กลางวันยังอิ่มอยู่เลย
จะได้ส่งให้ไปด้วย
อันนี้น้ำใครอ่ะ
น้ำคุณตั๊ก
อันนี้แก้วใครเอ่ย
แก้วอันนี้แก้วคุณตั๊กอันนั้นยังไม่มีแก้วใครน้ำแข็งมันละลาย
แก้วไหน
หมักก็ไม่มากอะไรนะแต่รสชาติดีมากนะ
อันนั้น เอาไว้เฉย
เนื้อหมูครับ
เอาพี่โจ้อ่ะ เอาเลย
นี่
คุณยุ้ยน้ำจิ้มมันได้ยังนู่นใช่ไหมแจ่ว
ใช่เขาแยกไปค่ะ
ครับนี่เดี๋ยวเรามานั่งนี่
อันไหนจิ้มอันไหนจิ้มเนื้อ นี่จิ้มเลยครับ นี่จิ้มเลยครับ
น้ำจิ้มมีสองแบบ
โดโด้จานนี้ไหม
อืม อร่อยน้ำจิ้ม
นี่ไงคุณตา
คุณตั๊กมันดูทุรกันดารนะ อันนี้ใหญ่หน่อย
ไม่เป็นไรได้
ได้อยู่
พี่โดกินขนมจีน
จานนี้มีใครเป็นเจ้าของยัง
ยัง
ยังเลยค่ะยังไม่เฉย
คุณออยทานเนื้อไหม ทานไหม
กินแต่หนูวันนี้หนูไม่กิน
วันนี้หนูไม่กินใช่ไหม
แล้วแต่บางวัน แต่ปกติคือมาตรฐานก็คือหนูไม่กินเนื้อ แต่พอตั้งแต่ท้องนี่มา อยากกินเนื้อ ต้องไปซื้อมากิน
ลูกผู้ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซาวแล้ว
ปีเสือด้วย
ปีเสือด้วยใช่
เสือกินเนื้อ ดูเอ็นหนูกินหัวลงมาตลอดทาง
พี่โลขนมจีน
โดโด้
ขนมจีนซอยขนมจีนอร่อย
อร่อยซอยอร่อยเลยประเปยประเปย
อร่อย อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยไหมส้มตำอร่อย คุณพอน้ำแข็งมา
สิริพร
มัน
อย่าไป
ครับ
ลองชิมมึงก่อน
อันนั้นหมูอันนั้นหมู
เอาละว่างหันได้กันเลย
บรรยากาศโพลเพลครับ ใกล้พระอาทิตย์ตกดิน เก็บภาพบรรยากาศ มื้อค่ำที่
มีแต่มัน
นี่ที่ไหนนะ ลืมชื่อแล้ว อิงทาน สวนอิงธารรีสอร์ท เอามา ชิมหมูบ้าง หมูไข่หมักครูตั๊กหมัก
ใช่ไหมคุณตั๊กหมัก
ชิมเลย
น้ำจิ้มแจ่ว
คุณตั๊กรีบเอาน้ำจิ้มขยับมาตรงนี้เลย
เดี๋ยวเนื้อจะถูกตรงนั้น
ทำไมหมูเหนียวกว่าเนื้อ ดูทำหน้าสิ
เดี๋ยวก็ต้อง
มันเป็นสามชั้นไงอาจารย์
กินเนื้อ
นี่ก็อิ่มรู้จะอิ่มยังไง
เมื่อกลางวันทานอะไรกันมา
ฟานอันย่างอันนี้ให้หน่อย
ย่างเลย
เอาครึ่งนึงเอาย่างใส่นั้นเอาครึ่งนึงเอาย่างตู่ เดี๋ยวลุงตู่
ย่างกับเตา เดี๋ยวฝ่ายหมูก็ย่างนู้น ฝ่ายเนื้อก็ ลุงตู่ไปตลาด ครับ ปาร์ตี้ของเราในค่ำคืนนี้
ที่แนะนำตัวว่า
บรรยากาศก็
ประมาณ 3,000 แต่ว่าคลาสสิกมาก
ชื่นมื่นฮะ
จริง
กับข้าวกับปลา
วงเงิน 3,000 บาท
เยอะจนทานกันไม่หมด
บลูทูธ มันทรงสมัย
ยังไง
วินเทจเลย
โดโด้
ใช่ใช่มันตีกลองเองอ่ะของพี่
อิ่มยัง
แล้ว
กรณ์ก็ตีมาได้ 7,000อ่ะ
อิ่มยัง
แล้ว
ของพี่ดอกใหญ่เหรอ
ไป งั้นก็ค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวพี่โดโด้ก็จะ คืนนี้นอนอะไร นอนอะไร
นอนกลาง
กางเต็นท์
นอนกลางเต็นท์ นี่ครับ กับข้าวกับปลา วันนี้แขกเยอะหน่อยก็ร่วมด้วยช่วยกันฮะ ถ้วยชามอะไรต่างๆก็ไม่ต้องล้างมากใช้จานกระดาษนี่แหละดีแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนมั่งดีกว่าคุณเราไม่ต้องขนจานเนาะ ขนจานกระดาษแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวตอนเนี่ยเที่ยวไปไม่กลับบ้าน ของเรา
อ่า
เนาะ เอาแบบนี้ดีกว่าแต่ว่าเรามันจะ
เราก็ซื้อ
กับข้าวของเราก็ใส่ความร้อนได้ไหมคุณตู่
ได้ครับถ้วยเนี้ยมันมีแบบ
ได้เนาะ เนาะ
ที่เป็นเขาเรียกว่าชามอ้อย
เออ
อย่างนั้นก็โอเคนะครับใส่
ใช่เดี๋ยวเราซื้อไปดีกว่า เพื่อนๆครับค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลนะครับ ปาร์ตี้ ในบรรยากาศดีๆอย่างนี้ย่อมยังไม่เลิกลา เดี๋ยวหลังจากนี้ยังมีเมนูอะไรอีก ที่สนใจนะครับ แต่คลิปนี้ยาวแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามในคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปครับ